ครับ
เมื่อจิตวิญญาณมีความสุขเซลล์มันก็ผลัดเปลี่ยนมันก็มีพลังดี ก็ทำไมคนที่เขาภาวนาจิตเขาดีอะร่างกายผิวพรรณเขาสดใสเพราะอะไรเพราะเซลล์เขาผลัดเปลี่ยนเซลล์เขาดีไงเขาไม่ป่วย
ผิวไม่ดี
เซลล์ไม่ดีก็ป่วยป่วยเพราะอะไรจิตไม่ดี
อ๋อคิดเยอะคิดเยอะอย่าคิดเยอะนะ
ว่าเขาอะตัวเองอะนะ
คิดมากคิดน้อยอ่ะมันไม่สำคัญสำคัญที่ว่าคิดแล้วรู้จัก relax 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 ตัวนี้สำคัญมาก
แม่
ก็คือว่าจบแล้วก็ให้มันจบ <coughs> คิดแล้วก็ให้มันจบไม่ยูเทิร์น
ไม่ยูเทิร์น ไม่คิดซ้ำคิดซาก คิดตอกย้ำคิดอยู่นั่นน่ะ
รู้ไหมพี่ยุทธ
ถูกไหม
อย่า
ถือ
รู้
ย้ำ
เข้าไปอยู่
จบรู้จบพอ
ถือไปอยู่ห้องน้ำนานๆมาเนี่ย
อย่าย้ำคิดย้ำทำ
อันนี้รู้จำรู้จำรู้จำต้องรู้จบนะ
ก็จบไง
อืมก็บอก
บอกให้จำแล้วเราก็จบแล้วให้เขาจำ
มองโลกในแง่ดีบ้างจิตใจเราจะได้สบายอะไรก็ช่างมันให้มันผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ต้องคิดอย่างนี้
ใช่ใช่ ครับ
ก็หนึ่งเขาก็จบเขาก็จบเป็นคนๆไปเลยไง
มาสอนทุกคนไม่ใช่คนเดียวนะทุกคนเลย
อืม ใช่ป่ะ มีน้องเขาก็จบกับน้องดิ